การใส่สายสวนรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบที่ข้อมือดีกว่าที่ขาหนีบ จริงหรอ? พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน ปัจจุบันนี้นะคะ วิธีการในการรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบด้วยการใส่สายสวน มีความก้าวหน้าไปมากค่ะ ข้อดีเลยก็คือลดภาวะแทรกซ้อน แล้วก็ลดระยะเวลาในการพักฟื้นที่โรงพยาบาลให้สั้นลงไปได้เยอะ และปัจจุบันนี้นะคะ วิธีการใส่ก็มีอยู่สองทางก็คือที่ข้อมือแล้วก็ขาหนีบ เรื่องก็เลยอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่ากันว่าการใส่สายสวนรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบที่ข้อมือจะดีกว่าที่ขาหนีบ ว่าแต่เรื่องนี้จะจริงไหม เอาเป็นว่าเรารีบออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please รีบไปกันดีกว่าค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยข้อมือมีการรักษาทั้งหมดเนี่ยสามจุดด้วยกันนะครับ ขอได้โชว์ข้อมือด้วยกันเนี่ยคือรักษาผ่านเส้นเลือดทางด้านหัวแม่โป้ง รักษาผ่านเส้นเลือดทางด้านนิ้วก้อย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยรักษาผ่านตรงร่องของหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้ ซึ่งแต่ละวิธีนั้นมีลักษณะแตกต่างกัน แต่ว่าเป็นความพัฒนาความก้าวหน้า ข้อดีแน่นอนครับ คนไข้ที่รักษาผ่านข้อมือเนี่ยสามารถลุกนั่งได้เลย พอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลงจากเตียงเดินมานั่งเก้าอี้รถเข็นออกจากห้อง พร้อมกับโบกมือได้สบายมาก แต่ถ้ารักษาผ่านที่ขาเนี่ยคนไข้ต้องนอนต่อไปอีกนานประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วถ้าเป็นคนไข้อ้วนน้ำหนักเกิน แปดสิบ กิโลขึ้นไป โอกาสที่เกิดโรคแทรกซ้อนมีเลือดออก ตรงบริเวณที่เราเจาะเส้นเลือดในคนอ้วนเนี่ยก็จะมีเลือดออกที่เราเรียกว่าฮีมาโทมาขนาดใหญ่ ก็อาจจะทำให้เกิดมีต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้น ต้องมีการให้เลือดหรืออะไรก็แล้วแต่ สรุปก็คือว่าการรักษาผ่านข้อมือเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นการใส่สายสวนรักษาเส้นเลือดหัวใจตีบที่ข้อมือจะดีกว่าที่ขาหนีบจึงเป็นเรื่อง จริงค่ะ และคุณหมอบอกด้วยนะคะว่าก่อนที่จะผ่าตัดด้วยวิธีการนี้ คุณหมอจะมีการตรวจวัดแล้วก็ประเมินหลอดเลือดของคนไข้อย่างละเอียดก่อน นั่นก็เพื่อเป็นการหาวิธีการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไข้ค่ะ ส่วนครั้งหน้าถ้าคุณมีเรื่องสงสัย เราจะรีบพาออกไปไขให้กระจ่าง เพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ